สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพิมมี เจ็ด แบรนด์กับอีก แปด เจ็ด แบรนด์แต่เป็น แปด สิ่งนะคะที่จะมาแกะมาพูดให้ฟังในวันนี้นะคะก็หลายแบรนด์ส่งมาเป็น New Year Gift อะไร Christmas Gift อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เท่าไหร่แต่ก็ส่งมาให้นะคะก็มาแกะให้ดูกันนะคะเอาละค่ะติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะแรกกันก่อนนะคะอันยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะคือยี่ห้อคองจูเป็นของคนไทยสไตล์เกาหลีนะคะยี่ห้อที่อันนี้ที่ให้มาเนี่ยนะคะจะเป็นคอลลาเจนประเภทชงดื่มนะคะชงดื่มพิมลองแกะดูแล้วนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้
มาดูยี่ห้อ
นี่นะคะคือเนื่องจากพิมเองเคยคุยกับเจ้าของเขานะคะเจ้าของเขาบอกทาง marketing เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำสนอง need ตัวเองมากเลยถ้าฉันน้ำหนักขึ้นฉันก็จะทำผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเกี่ยวกับอาหารเสริมช่วยลดน้ำหนักหรืออะไรประเภทนี้นะคะโดยที่ผลิตภัณฑ์เขามีเยอะมากเขาเคยส่งมาให้พิมลองก่อนหน้านี้แล้วนะคะคือเรียกว่าครบทุกตัวตามนี้เถอะตั้งแต่ เอช เอ ซี พี plus H plus L-Carnitine Pine Bark Marine Collagen Gluta เอฟ แอนด์ บี อะไรประเภทอย่างนี้นะคะส่งมาให้หมดลองทุกอันของเขาพิมว่าคุณภาพโอมากๆนะคือแบบว่ามันไม่ได้เห็นผลลัพธ์หน้ามือหลังมือพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะแต่คุณกินระยะยาวสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนสี่เดือนมันจะค่อยๆเห็นเอ้ยมันดีขึ้นนะคะพิมมีหนูทดลองของพิมเองนะคะพิมที่พิมคอยเฝ้าดู <laughs> ผลการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะนั้นอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะคะเจ้าตัวคอลลาเจนนี้เดี๋ยวพิมอันนี้ขอบอกตามตรงนี้ที่ฉันซัดเองเลยนะคะคือหนึ่งถุงหนึ่งซองหนึ่งซองเขาเนี่ยคะบรรจุสิบกรัมนะคะในกล่องนี้มีทั้งหมดสามสิบซองนะคะสามารถทานเป็นประจำทุกเช้าเย็นครั้งละหนึ่งซองนะคะแต่ว่าพิมเองพิมอาจจะทานแค่เช้าอย่างเดียวก็พอนะคะไม่อยากขี้เกียจเช้าเย็นนะคะส่วนผสมให้ดูนิดนึงมี marine collagen แปดพัน มิลลิกรัมนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์สามร้อยมิลลิกรัมแล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะหรือ grape seed extract ห้ามิลลิกรัมซึ่งพิมจะบอกว่าตอนนี้พิมเป็นบ้าเป็นหลังกับเจ้า grape seed extract นี่มากๆเลยนะพิมแบบอะไรที่มันผสม สารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยพิมรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยอ่ะมันแบบต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนช่วงนี้ก็เลยแบบพยายามกำลังศึกษาอยู่นะคะหาข้อมูลเกี่ยวกับอันนี้อยู่แต่ว่าเจ้าอันนี้เนี่ยสิประเด็นก็คือ ราคาไม่รู้อยู่ที่ไหนนะคะอาจจะต้องลองติดต่อกับทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ดูนะคะว่าเขามีขายที่ไหนบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะสามารถนี่ค่ะติดต่อไปได้ที่นี่เออมีอยู่ตรงข้างล่างพอดีเลยโชคดีมากนะคะป้าเกือบจะพลาดแล้วเชียวนะคะสามารถจะโทรไปที่เบอร์โทรตรงนี้หรือว่าจะอีเมลไปก็ได้นะคะเพื่อสอบถามว่าขายที่ไหนหรือและคุณขายราคาเท่าไหร่หรือนะคะลองดูนะคะสำหรับอันถัดมานะคะยี่ห้อถัดมาจะเป็นของทางแบรนด์ Egyptian Magic นะคะส่งอันนี้มาให้นะคะไม่เกี่ยวกับ Beauty นะคะแต่เป็นช็อกโกแลตของ Royce นะคะส่งมา Happy New Year ป้านะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบดูลายซะก่อนเป็นลายซันต้าป้าชอบมากเลยนะคะแถมข้างในเป็น milk chocolate ก็จะได้อ้วนรับปีใหม่กันไปนะคะขอบคุณทาง Egyptian Magic มากนะคะ I love you ยี่ห้อถัดมานะคะของ Cosluxe นะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อที่พิมเชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักดีกันอยู่แล้วนะคะอายไลเนอร์ของเขาคมเป๊ะนิ้งไม่เลอะเลือนระหว่างวันนะคะ ก็ในกล่องนี้นะคะ ก็ส่งมาให้ตามนี้คือพิมพ์นะปกติพิมพ์เป็นคนประเภทที่พอแกะกล่องเสร็จพิมพ์จะโยนทุกอย่างทิ้งนะคะ แต่พิมพ์อยากให้ดูว่าเขาผูกโบด้านนอกมาเนี่ยเป็นสีนี้ถูกใจป้ามากโบสีนี้ทำไมมันถูกใจขนาดนี้เดี๋ยวต้องมาแบบมาติดมาอะไรแบบนี้บ้างนะคะ เอาไว้ก่อน แต่ว่าให้ดูกันนิดนึงนะคะ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างที่ส่งมาให้นะคะ ส่งเป็นอายไลเนอร์มาเบิ้ลให้อีกสองแท่งนะคะ คือเนื่องจากพิมพ์เองเนี่ยหมดไปแล้วสองเหมือนกันนะคะ ส่งมาเบิ้ลอีกสองจัดไปนะคะ เดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียวแป๊บๆนะคะ แล้วก็เขาประมาณว่าคงจะแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่มาในนี้ด้วยเลยนะคะ คือให้เจ้าขนตาปลอมนะคะ มาให้ดูด้วยนะ ให้มาทั้งหมดสามเบอร์นะคะ ให้มาทั้งหมดสามเบอร์ เขาบอกว่า contact lens friendly แล้วก็ reusable คือหลังจากใช้แล้วนำมาใช้ถ้าเกิดคุณเก็บรักษาดีๆตามในวิดีโอที่พิมเคยปล่อยไปให้ดูเนี่ย คุณสามารถนำมาใช้ได้อีกนะคะ เขาบอกเป็นรุ่น best seller ทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นแบบประเภท handmade ซะด้วยนะ น่าสนใจมากๆ แต่ว่าตรงนี้ก็คือไม่ได้ระบุบอกราคามานะคะ ไม่ได้ระบุบอกราคามา เบอร์ที่ส่งมาให้ ให้ดูนิดนึงนะคะ ว่ามีเบอร์อะไรบ้าง ปริ้งตามนี้นะคะ เบอร์ที่ส่งมาให้นะคะ อันแรกเบอร์สามขีดศูนย์หนึ่งเป็นอันนี้ อันที่สองเบอร์หนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง คืออันนี้นะคะ อันที่สามเป็นเบอร์สี่ขีดศูนย์สอง โอ้ อันนี้โดนใจป้านะคะ สไตล์นี้เลยที่พิมพ์ชอบแต่งติดไปเวลาไปงานแต่งงานชาวบ้านเขานะคะข้าเจ้าสาวฉันชอบแต่งทรงนี้นะคะ แล้วก็มีสองอย่างที่ไม่เกี่ยวอีกเช่นกันส่งมาให้เป็นของขวัญปีใหม่โดยเฉพาะส่งเคส iPhone มาให้นะคะ แล้วก็จุกจุก iPhone เป็นรูปเนี่ยโอ้โหน่ารักนะคะ เป็นรูปเค้กใช่ไหมคัพเค้กอะไรประมาณนี้นะคะ ส่งจุก iPhone มาให้ยังดีนะที่พิมไม่ได้เปลี่ยนเป็น iPhone ห้า ถ้าเป็น iPhone ห้า นี้ไปจิ้มที่ก้นแทนนะคะ อันนี้ก็เป็นเคส iPhone สี่ ธรรมดานะคะเลิศมากเลย แล้วก็ยังมีของที่ใส่มาให้ในนี้นะคะ มีบัตรสมาชิก House of Beer นะคะ อันนี้ป้าไม่ดื่มนะ ตัดทิ้งไปนะคะ แล้วเขาก็มีการ์ดอะไรอย่างนี้มาให้ด้วยนะคะว่าเขา ขอบคุณนะคะที่ช่วยรีวิวอะไรต่อมีอะไรมาให้นะคะก็ยินดีเช่นกันค่ะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีๆพิมก็ยินดีที่จะรีวิวให้นะคะยังไงก็ขอบคุณด้วยที่สะสมของมาเพราะว่าด้วยชีวิตจริงดิฉันไม่ได้มีปัญญาไปซื้อ everything jingle bell นะคะ จะแบบว่ามาลองมาอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทางแบรนด์ไม่ส่งมาให้ก็นะคะ ไม่มีโอกาสได้ลองเช่นกัน ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อที่ไม่เคยเห็นกันหรอกนะคะ พิมเองก็ไม่เคยเห็นกันนะคะ เป็น Red Win Organic นะคะนี้เป็นโลชั่นทาตัวทามือนะคะ ไม่ทาหน้านะคะ เป็นวานิลานะคะ เป็นกลิ่นวานิลานะคะ เขาผสม vanilla oil นะคะ สารสกัดจากผลพลัม olive oil นะคะ แล้วก็ jojoba oil อันนี้เนี่ยขนาดบรรจุหนึ่งร้อยกรัมนะคะ คุณแม่ของน้อง ของน้องเด็ก baby ที่เรียกพิมพ์ว่าป้าพิมพ์นะคะ คือเป็นเพื่อนสนิทพิมพ์นี่เองนะคะ อยู่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ซื้อมาฝากนะคะ เพราะเขากลับมาเมืองไทยครั้งนี้นะคะ พิมพ์ก็เลยยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าป้าจะมีโอกาสได้ใช้ของคุณแม่เอามาให้ด้วยนะคะ เปิดดมกลิ่นกันสักหน่อย พุ่งกระฉูดแล้วว่าทันทีนะคะ ป้าไม่เคยเปิดอะไรแล้วไม่พุ่งกระฉูดหรือไม่กระเด็นหรือไม่หกกับเขาบ้างเลยนะคะ เนื้อนุ่มมากเลย โอ้เออแต่กลิ่นนะคะ คือดิฉันชอบกลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กลิ่นกุหลาบนะคะ กลิ่นอันนี้อาจจะต้องทาไกลๆตัวทาช่วงขาช่วงเอวลงไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงแขนพิมคงไม่ทานะคะ ก็เชื่อว่าแม่เนี่ยชอบอะไรออร์แกนิกออร์แกนิกนะคะแต่ราคาอย่างที่บอกถ้าใครอยู่ออสเตรเลียลองหาใช้ดูนะคะ พิมเชื่อว่าแม่การชอบหาของดีๆ ให้ตัวเองและให้ลูกๆใช้นะคะ เพราะนั้นลองดูค่ะ แต่ว่าในเมืองไทยไม่มีขายเอาละผ่านไปนะคะ อันถัดมานะคะนี่เป็นแบรนด์ Bioderma หลายๆคนต้องเคยรู้จักแน่นอนนะคะ พิมพ์ไปที่งานของเขามาเนี่ยนะคะเขาก็แจกให้อันนี้มาด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้หลายๆคนคงต้องรู้จักแน่ๆเลยนะคะ เห็นกันในวัตสันอยู่เป็นเนืองนะคะ อันนี้คือ Bioderma Sensibio เอช ทู โอ นะคะ เป็น โฟร์ in วัน Cleansing Water นะคะ แบบที่พอล้างเสร็จแล้วเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาน้ำล้างตามนะคะ โดยที่อันนี้เนี่ยขนาดที่ให้มาคือขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ปกติแล้วมันจะมีขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หาซื้อได้อย่างที่บอกในวัตสันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจากที่พิมสอบถามบล็อกเกอร์ท่านอื่นๆมา เนื่องจากว่าพิมเองยังไม่เคยมีประสบการณ์กับ Bioderma เลยเชื่อไหมอะ <laughs> นะคะ ทุกคนตอนที่ไปที่งานคุณพิมเคยใช้ Bioderma ยังค่ะฮะคุณพิมเคยใช้ Bioderma ดิฉันนี่แหละไม่เคยใช้ Bioderma นะคะ ก็ให้มาคนนี้ก็จะได้ลองกันสักทีนะคะ ก็ บล็อกเกอร์ท่านอื่นบอกพิมมาบอกว่ามันล้างดีค่ะพี่ดีเลย แต่ว่าไอ้ตรงช่วง point makeup คุณก็ยังต้องใช้ point makeup remover ช่วยเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดีสำหรับผิวหน้าทั้งหมดโดยทั่วไป ถ้าเกิดคุณลงแค่กันแดดรองพื้นเบาๆบางๆ primer อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอัดมาสคาร่าอะไรเยอะๆเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้ point makeup remover นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาเปิดตัวในวันนั้นนะคะ จะเป็นเซตนี้นะคะ เป็นชุด Hydra Bio นะคะ มีทั้งหมด สาม อย่างในในกล่องนี้ด้วยกันนะคะ พิมเองก็ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิด พร้อมๆกันนะขณะนี้เลย คือเขาจัดชุดนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นมาเพื่อจะฉลองปีใหม่ด้วยนะคะ อันแรกดึงออกมาก่อนอ้าวไม่ออกนะคะ ออกเฉพาะเฉพาะบางส่วนนะคะ อันแรกอันนี้นะคะจะเป็นตัวเซรั่มนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่แบบว่าสำหรับทำทรีทเมนต์ให้ใบหน้านะคะ ชุดนี้เนี่ยนะ Hydra Bio เนี่ยจะเป็นชุดสำหรับคนที่ผิวแห้งขาดน้ำนะคะ เพราะนั้นหุ้ยตรงกับผิวป้าพอดีเลยโชคดีมากนะคะ อันนี้เนี่ย คือตัวเซรั่มนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ขนาดบรรจุเข้าใจว่า สี่สิบมิลลิลิตร อ่าใช่แล้วนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เนื้อเบาบางได้ test แล้วนะคะ ตอนที่อยู่ที่งานนะคะ work มากๆ อันถัดมานะคะ นี่จะเป็นมาสนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมาส ขนาดบรรจุ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ เอ๊ะ อันนี้ scrub อันนี้มาสถูกแล้วนะคะ อันนี้ขนาดเอาใหม่ ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะพิมจะบอกว่าเป็นมาสที่สามารถมาสแล้วก็ทิ้งไว้ได้ทั้งคืนนะคะ แล้วก็เนื้อไม่หนาเกินไป พิมเคยมียี่ห้ออื่นที่พิมเคยนำเสนอให้ฟังมันดี แต่ว่ามันอาจจะหนา คุณอาจจะรำคาญ แต่เจ้าตัวนี้ดีมาก แล้วก็ไม่หนาเกินไป คุณจะไม่รำคาญนะคะ คุณจะไม่รำคาญ แล้วก็มาถึงชิ้นถัดมานะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ คือ Hydra Bio นะคะ อันนี้จะเป็น ตัวสครับนะคะ ซึ่งเม็ดสครับเขา เล็กกลมนุ่มจริงๆนะคะ หลังจากที่ได้ลองมาแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดบรรจุ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็คือเรียกว่าครบ สาม ชิ้นนะคะ หล่นทุกอย่างนะคะ ดึงไม่ขึ้นอีกนะคะ ครบ สาม ชิ้นในนี้นะคะอ่ะหล่นจริงๆนะคะ รวมกันทั้งหมด สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเขาจะฉลองปีใหม่นะคะ โดยการจัดเซตแบบนี้นะคะ ขายที่ร้านวสันต์เนี่ย แล้วขาย สองพันห้าร้อย บาท ถ้าเขาก็บอกเลยนะคะว่า พิเศษมีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองเซตนี้ผิวแห้งนะคะ บอกตรงๆพิมก็แนะนำนะ เพราะว่าพิมเคยได้ลองลิปมันได้ลองนู่นนี่นั่นของ Bioderma นะคะพิมอยากจะบอกว่าคุณภาพเขาโอมากๆเลยอะแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงถ้าเกิดคุณจะลองครั้งแรกแล้วอยากจะลองหลายๆตัวนะคะสำหรับคนผิวแห้งพิมแนะนำเลยค่ะชุดนี้ในช่วงปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อย บาทไปลองเช็คดูนะคะ นี่นะมีพวกบัวชงบัวชวนนะคะเก็บมาสำหรับยี่ห้อถัดไปนะคะ มาเป็นกล่องสวยงามน่ารักมากเลยชอบสีนี้อุ๊ยจะบอกว่าสีคล้ายกับโบของทาง Cosluxe มากเลยนะคะออกโทนเดียวกันนะชอบมากนะคะเปิดออกมานะคะเปิดออกดู มีอะไรบ้างนะคะในกล่องนะคะเป็นของแบรนด์ Fairy Drop นี่เองนะคะคือเนื่องจากเขามีติดสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อะไรมามันก็จะติดเนิบกันไปหมดนะคะนิดนึงเขาก็จะมีเป็นเนี่ยค่ะ New Year Happy New Year Card นะคะมาให้ว่าอ๋อสวัสดีปีใหม่ป้าพิมนะคะอะไรประมาณนี้แล้วก็มีกระเป๋า Fairy Drop นะคะให้สองใบแบบนี้นะคะเป็นแบบสี metallic ปิ้ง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 นะคะชมพูเงินนะคะเผื่อเวลาไปงานไหนพิมก็ใส่ของแล้วก็หนีบไปด้วยโฆษณาไปให้ในตัวสำหรับของที่ใส่มาให้ลองนะคะมีมาถึงสี่ชิ้นด้วยกันนะคะอันแรกที่พิมแบบกระโดดดึ้งเลยนะคะเพราะว่ามาสคาร่าของเขาอลังการมากนะคะแล้วก็ส่งอันนี้มาให้ลองด้วยนะคะเป็น limited edition วันนั้นพิมไปเห็นในร้านร้านหนึ่งนะคะที่ขายอยู่ที่สยามสแควร์นะพี่เห็นก็ยืนเต้นกระแดกกระแดกกระแดกนะคะอยากจะได้นะคะเขาระบุราคาไว้ที่หลังกล่องตรงนี้เลยนะคะว่าห้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เนี่ยเป็นมาสคาร่านะคะแต่ว่าเขาจะเป็นแบบไซส์เล็กนิดนึงนะคะขนาดพกพานะคะขนาดปริมาณเอ่อปริมาณของน้ำซอสข้างในเนี่ยคือห้ากรัมนะคะดูดีน่ารักไหมล่ะนะคะขออนุญาตยังไม่เปิดนะคะถ้าเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บพิมพ์ว่าพิมรู้สึกว่ามาสคาร่าเป็นของที่ถ้าเปิดปุ๊บเสื่อมปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะเขาชื่อว่า Fairy Drop Scandal Queen Mascara คือจะบอกว่าแค่ชื่อก็เอาแล้วอะ Scandal Queen ฉันก็ต้องเป็น Queen นะคะอันถัดมานะคะอันนี้คือ Fairy Drop นะคะ Vanilla Puff Mineral Powder นะคะเป็นแป้งนะคะโดยที่สีอันนี้ที่ให้พิมพ์มาเนี่ยนะคะคือสี Ochre นะคะ Ochre มันจะมี เครื่องสำอางของยี่ห้อ แม็ก ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะที่แบบว่ามีสีเคยเห็นไหมที่เป็นเบสนะชื่อสี Soft Ochre นะคะนี่คือสี Ochre นะคะที่ให้พิมพ์มาเป็นแป้งที่น่ารักมากเลยอะเปิดขึ้นมาแล้วก็แบบว่ามีเป็น สปองข้างบนเหมือนกับเขาเรียกสำหรับพี่เวลาเห็นนี่อะไรพิมจะนึกถึงแมงกะพรุนทุกทีนะเปิดมาแล้วเป็นหัวเนียนๆเป่งๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ด้านนี้มีกระจกให้ด้วยนะคะคือแบบเรียกว่าพกไปแล้วก็น่ารักกรุบกริบนะคะคือลายเดียวกันกับเจ้ามาสคาร่าเลยนะคะอันถัดมานะคะ บี บี ครีมอันนี้พิมก็ไปยืนเล็งอยู่นั่นแหละนะคะอยู่ที่ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพราะเขามีขายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะอันนี้ชื่อว่า Fairy Drop Candy Bar บี บี Cream นะคะอันนี้เป็น บี บี Cream นะคะหลอดก็น่ารักมากคือจะบอกว่ายี่ห้อที่ทำ packaging ได้แบบอลังการอะนะอะไรแบบนี้นะคะเปิดขึ้นมานะคะหัวจะเป็นแบบหัวแมงกะพรุนอีกเช่นกันนะคะเป็นนิ่มๆแบบนี้เขาจะว่าต้องเปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บีบออกมานะนะคะน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะลายเดียวกันเลยนะคะแบบนี้ก็เป็นชิ้นที่สามสำหรับชิ้นที่สี่ชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่พิมพ์กรีดร้องมากเลยเพราะนี้คือลิปบาล์มพิมพ์เป็นประเภทแบบบ้าลิปนะคะเนี่ยดันออกมาให้ดูเลยนะคะเป็นลักษณะหน้าตานี้ชื่อว่า Fairy Drop Jelly Gloss นะคะ อู้นะคะข้างในเป็นแบบเนื้อ gloss gloss แบบนี้คือแบบเหมือนเจลลี่จริงๆนะคะอันนี้คือเป็นแมงกะพรุนของแท้แมงกะพรุนสีออกชมพูชมพูนิดๆนะคะอันนี้พิมพ์ตื่นเต้นมากที่จะได้ใช้นะคะขอบคุณทาง Fairy Drop มากนะคะที่ส่งอันนี้มาเป็นของขวัญปีใหม่พิมพ์สำหรับยี่ห้อถัดมาหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะเพราะพิมพ์เคยนำเสนอชิ้นอื่นของเขาไปให้แล้วเพราะเขาเคยส่งอย่างอื่นมาให้พิมพ์ได้ลองนะคะยี่ห้อโพลานะคะแต่เซตนี้ที่ส่งมาไม่ธรรมดานะคะพิมพ์ให้ดูจากทางแคตตาล็อกก่อนแล้วกันนะคะคือเป็นเซต บี เอ Red ของเขานะคะเป็นเซตอลังการงานสร้างนะคะมีทั้งหมดเนี่ยค่ะหก step หกขั้นตอนหกชิ้นด้วยกันนะคะซึ่งส่งมาให้พิมพ์ทุกชิ้นแต่ว่าห้าชิ้นแรกเนี่ยจะส่งมาในไซส์ sample นะคะจะเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะเป็นไซส์ sample โดยที่ชิ้นแรกนะคะคือจะเป็น ตัว บี เอ Cleansing Cream นะคะเป็น Cleansing Cream ก็คือให้มาไซส์นี้นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็จะมีตัวที่เป็นล้างหน้านะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร เช่นกัน อันถัดมาเป็น massage cream นะคะเป็นเขาบอกว่าเป็นครีมที่แบบว่ามีเนื้อเข้มข้นหนืดยืดเกาะผิวนะคะทำให้เราสามารถนวดได้อย่างดีโดยเฉพาะบริเวณช่วงแก้มนะคะอันถัดมานะคะจะเป็น บี เอ Red Lotion นะคะเป็นเนื้อโลชั่นเหมือน Emulsion ที่เราใช้ใช้กันเนี่ยนะคะอันสุดท้ายนะคะที่เป็นไซส์ sample ก็จะเป็นตัวเจ้า Milk นะคะ บี เอ Red Milk เป็น milk เข้มข้นที่ซึมซาบไปพร้อมกับโลชั่นเพื่อสร้างให้ทำให้ผิวเนี่ยช่วยเก็บกักน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นและหนึ่งตัวนะคะที่ส่งมาเป็นไซส์เต็มเลยนะคะ อลังการมากเปิดกล่องแล้วแบบต้องเก็บเข้ากล่องนะคะใช้ทุกครั้งเก็บเข้ากล่องทุกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะหน้าตาแบบนี้นะคะชื่อ B Pola บี เอ Red นะคะเป็นครีมนะคะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ Ursolic Acid Derivative อาร์ ดี ในปริมาณที่สูงช่วยฟื้นฟูริ้วรอยรอยหย่อนคล้อยให้กลับมาตึงเรียบเนียนอีกครั้งนะคะอันนี้เนี่ยขนาดบรรจุราคาของจริงอันนี้เลยนะคะคือ สามสิบกรัมราคา หกพัน บาทนะคะ หกพัน บาท สามสิบ กรัมคือมันต้องอลังถึงจุดหนึ่งนะคะกลิ่นหอมดีนะคะเนื้อก็นวลพิมพ์ได้ลองใช้อันนี้หนึ่งครั้งนะคะในการนวดให้คุณนวดหน้าให้คุณสามีไปเรียบร้อยแล้วค่ะพิมพ์ก็รู้สึกว่าระหว่างที่นวดเนี่ยมันรู้สึกนะคะมันเหมาะสำหรับนวดหน้ามาก step ของเขาในการใช้เนี่ยนะคะก็คือถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยใช้เฉพาะตัวล้างหน้าแล้วก็ตัวที่เป็น เดี๋ยวนะคะใช้ตัวที่เป็นล้างหน้าแล้วก็โลชั่นแล้วก็ milk พอสามตัวนะคะแล้วก็แต่งหน้าออกไปข้างนอกได้เลยสำหรับตอนกลางคืนเนี่ยกลับมาคุณใช้หมดทั้งหกชิ้นนะคะครบทุกขั้นตอนแล้วก็ตบท้ายด้วยเจ้าครีมเนี่ยนะคะคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวสิ่งหนึ่งที่พิมพ์รักเกี่ยวกับของยี่ห้อโพลามากๆนะคะก็คือว่าเขาจะไม่ได้แบบขายครีมให้คุณเดียวแต่เขาจะแบบมีวิธีนะคะในการนวด หน้าให้ด้วยว่าทุกขั้นตอนคุณจะนวดคุณต้องใช้ส่วนไหนของนิ้วของมือนะคะในการนวดยกกระชับเพื่อให้ครีมที่คุณซื้อไปในราคาที่สูงเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ที่ดีมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเจ้าเซต บี เอ Red เนี่ยนะคะเดี๋ยวพิมจะมาทำวิดีโอแยกหนึ่งวิดีโอให้เลยนะคะว่าเวลาที่คุณใช้เนี่ยอย่างน้อยถึงคุณจะไม่ได้ใช้ของเขาแต่คุณจะได้ทราบวิธีว่าการนวดหน้าเพื่อช่วยผ่อนคลายชำระล้างกระตุ้นไหลเวียนโลหิตแล้วก็ยกกระชับผิวเนี่ยทำอย่างไรนะคะจะให้ติดตามที่channel ของพิมพ์แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเซตถัดมานะคะที่ทางทางโพลาส่งมาให้เป็นของขวัญวันปีใหม่กับพิมพ์นะคะมาถึงสิ่งสุดท้ายนั่นคือครบเจ็ดแบรนด์แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งสุดท้ายอย่างที่แปดไม่ใช่เชิงแบรนด์ซะทีเดียวนะคะพี่สาวของพิมพ์นะคะส่งพิมพ์ไปที่ nail spa ให้พิมพ์ได้มีโอกาสทำเล็บแบบ gel nail เป็นครั้งแรกนะคะปกติพิมพ์จะทำอะคริลิกหรือทาธรรมดานะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยได้ทำ gel nail นะคะโดยที่พิมพ์ไปทำที่นี่นะคะชื่อว่า Ten-Ten Nail and Spa นะคะคุณอ่านชื่อก็พอจะรู้มันเป็นทั้ง nail และสปาเพราะนั้นมันคือแบบออกแนวบรรยากาศสปานะคะเขาร้านเขาจะอยู่ที่ชั้นสองชั้นบนของร้านโอลีฟนะคะที่อยู่ริมถนนสุขุมวิทข้างๆซอย สามสิบสามทับหนึ่งนะคะก็ลองไปดูกันอย่างครั้งนี้ที่พิมพ์ไปเนี่ยพิมพ์ได้ทำนะคะที่เป็น gel nail แบบนี้นะคะมันจะแบบเนี่ยมันจะมีความมันเงาอย่างเงี้ยนะคะสวยงามอย่างเงี้ยค่ะไปได้ถึง สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะซึ่งต่างกันกับการทำเล็บแบบประเภทอื่นนะคะซึ่งเดี๋ยวพิมพ์จะมาทำวิดีโอแยกให้อีกเหมือนกันนะคะว่าการทำเล็บแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นติดสติกเกอร์ทาเล็บธรรมดาทำเล็บอะคริลิกทำเล็บแบบ nail แบบ gel nail แบบนี้นะคะมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะแล้วก็ข้อดีข้อเสียแต่ละแบบเป็นยังไงนะคะโดยที่เอออันนี้ลืมบอกไปนะคะถ้าเกิดคุณไปทำที่ร้านแบบนี้นะคะคือไปถึงปุ๊บให้ช่างเขาทาเล็บให้เลยเฉยๆเนี่ยนะคะถ้าเป็นเล็บมือหกร้อยห้าสิบเล็บเท้าหกร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขาช่วยนวดปลอบประโลมแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำเท้าตัดหนังตัดอะไรให้ทั้งหมดนะคะก็คือคิดมือ หนึ่งพัน บาทเท้า หนึ่งพัน บาทนะคะก็แล้วแต่นะไปลองดูบางทีแบบพิมบอกเลยว่าประสบการณ์การนั่งให้คนอื่นทำเล็บให้เนี่ยมันแบบ เป็นการผ่อนคลายชั้นเลิศนะคะนั่งทำไปหลับสับประงกไปอะไรต่อมีอะไรไปนะคะแล้วมันยังให้ความรู้สึกเจ้าหญิงอ่ะนานๆทีเราไม่ต้องทำกันบ่อยๆนะคะพิมเองก็ไม่สามารถจะเจียดเงินไปทำเล็บบ่อยๆได้นะคะแต่ว่านานๆทีนะคะนี่ก็ครั้งหนึ่งในรอบสองปีที่ผ่านมานะคะเพราะเนื่องจากคุณพี่สาวพิมพ์ให้ voucher พิมพ์ไปทำฟรี <laughs> นะคะก็เลยเอามาพูดให้ฟังแล้วเดี๋ยวไงอย่างที่บอกคือจะทำวิดีโอแยกให้ด้วยนะคะเอาละค่ะวิดีโอคุณส่งมาป้าจะแกะในวันนี้นะคะก็จบลงนะคะเป็นออกแนวของขวัญวันปีใหม่ทั้งหลายนะคะอาจจะมีแบบว่าส่งต่อเนื่องยาวไปจนถึงช่วงต้นปีนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ